เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
วิถีชีวิตชาวบ้านกับเรื่องของสัตว์ป่าดุร้ายที่มีอยู่อย่างกลาดเกลื่อนมากมายในสมัยก่อน เพราะในทุกพื้นที่ในสมัยนั้นมีแต่ป่ารกครึ้ม ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าถิ่นทุรกันดาร ก็มักจะมีเหตุการณ์คนถูกสัตว์ป่าฆ่าตายอยู่เป็นประจำ ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก ตัวเมืองในเขตภาคกลาง สมัยนั้นก็ยังมีเสืออาศัยอยู่อย่างชุกชุม การเดินทางไปไหนมาไหน หรือแม้แต่จะออกไปทำมาหากินอยู่ตามไร่นา ก็ยังมีภัยอันตรายอยู่ทุกฝีก้าว น่ากลัวมากกว่าจะถูกปล้นจี้จากโจรผู้ร้ายซะอีก เพราะเมื่อพบเจอกันเข้าแล้ว น้อยคนนักที่จะหลงเหลือชีวิตกลับมาบ้าน ไม่รายไหนก็รายนั้น กว่าจะหาร่องรอยพบ ก็เหลือแต่เพียงแค่ซากเศษกระดูกเข้าให้แล้ว เรื่องการตามล่าเสือก็จะมีให้เห็นอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะกับกลุ่มเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้กว้างขวาง ไม่ว่าจะอยู่แวดวงไหนล้วนแต่ชอบการล่าสัตว์แทบทั้งสิ้น เพราะถือว่าเป็นกีฬายามว่างของเจ้านายในสมัยก่อนนั้น โดยเฉพาะกับเสือที่มีความดุร้ายนี่ยิ่งดีนัก แต่ก็มีเจ้านายผู้ลากมากดีอีกหลายรายเช่นเดียวกัน ที่ไม่ได้ตั้งใจอยากจะพบเจอกับมันด้วยซ้ำ แต่ต้องกลายมาเป็นเหยื่อให้กับมันจนได้ เมื่อครั้งหนึ่งมีเจ้านายที่มีเรือนชานที่ดินผืนใหญ่โตอยู่ในเขตรอบเมืองกรุง เมื่อว่างเว้นจากงานราษฎร์งานหลวง ก็มักจะพาข้าทาสบริวารเข้าป่าไปล่าสัตว์อยู่บริเวณใกล้ๆ ที่อยู่แถบไม่ไกลจากเขตที่ดินของตนเองมากนัก ช่วงนั้นได้ข่าวว่ามีเสือออกมาเพ่นพ่านหากินอยู่ด้วย และมีเหยื่อถูกฆ่าตายไปหลายราย จากถิ่นเดิมที่มันอาศัยและถูกไล่ล่ามา ซึ่งเสือหลายตัวนั้นมันถูกไล่ล่ามาอย่างหนัก แต่ก็ไม่มีใครสามารถตามล่าฆ่ามันได้ จนมันหนีหลุดรอดเข้ามาในถิ่นของเจ้านายท่านนั้น ที่ในทุกครั้งของตามล่าเสือนั่น จะมีการล้อมไว้ทุกด้านจนทั่วทั้งผืนป่า แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันหลุดรอดหนีออกไปได้ยังไงทุกครั้ง และเกรงว่ามันจะเข้ามาหากินอยู่ใกล้ๆ จนมีชาวบ้านที่อยู่ในเขตการปกครองของตนเองเดือดร้อนไปด้วย จึงได้เกณฑ์ข้าทาสบริวารใกล้ชิดที่มีฝีมือรวมๆ20 คน ที่มักจะติดสอยห้อยตามตนเองอยู่เป็นประจำ ออกเดินทางลอนแรมเข้าป่าไปสร้างโจมที่พัก แถวๆป่าที่ได้ยินว่ามีเสือเข้ามาหลบซ่อนตัวตั้งแต่ช่วงสายๆของวันนั้น โดยใช้เวลาเดินเท้าไม่ทันถึงเที่ยงก็ถึง ครั้งนี้ก็มีลูกเมียติดสอยห้อยตามไปด้วยเหมือนทุกครั้ง ประหนึ่งเหมือนกับการออกไปตั้งโจมที่พักเพื่อล่าสัตว์เป็นการพักผ่อน เหมือนที่เจ้านายทั่วๆไปในสมัยนั้นชอบทำกัน หลังตั้งโจมที่พักกันเสร็จเรียบร้อย เจ้านายที่บริวารเรียกขานกันว่าขุนนรินทร์ก็พาบริวารออกเดินสำรวจไปรอบๆโจมที่พัก เพื่อความปลอดภัยของลูกเมียและผู้ที่ติดตามบางส่วน เมื่อเห็นว่าบริเวณนั้นยังมีชาวบ้านออกไปไหนมาไหนหรือว่าล่าสัตว์ให้เห็นผ่านไปผ่านมาบ้าง จึงได้เบาใจว่าปลอดภัยแน่ ก่อนจะพากันออกตามล่าเสือในทันที โดยที่สมัยนั้นจะมีอาวุธเพียงแค่ปืนไฟ3กระบอก ที่บรรจุกระสุนดินดำทุกครั้งหลังจากที่ยิงเสร็จโดยผู้ที่จะยิงสัตว์จะมีเพียงแค่ขุนนรินทร์เพียงคนเดียวเท่านั้นและจะมีบริวารผลัดเปลี่ยนกันอัดกระสุนดินดำส่งปืนให้ส่วนผู้ที่ติดตามทั้งหมดก็จะมีอาวุธติดตัวกันไปทั้งมีดดาบหอกหรือแม้แต่หน้าไม้ลูกดอกตามแต่ตนจะถนัดแยกกระจายกันมองหาเสือนั่นไปด้วยจนทั่วป่าบริเวณที่ผ่านเข้าไปจนใกล้จะเย็นย่ำก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะพบเจอกับเสือตัวนั้นสุดท้ายท่านขุนนรินทร์จึงพาข้าทาสบริวารเดินย้อนกลับมายังโจมที่พัก เมื่อมาถึงก็ต้องตกใจกับสภาพที่เห็นกับสภาพของโจมที่พักและเสบียงอาหารที่กระจัดกระจายกาดเกลื่อนไปทั่วบริเวณ มีร่างบางร่างนอนตายในสภาพที่ดวงตาเบิกถลนลำคอเนื้อหนังถูกกัดฉีกอย่างน่าสยดสยองเลือดสาดกระจายเต็มพื้นที่ไปหมดมองหาลูกเมียไม่เจอคงคิดว่าจะหนีไปคนละทางแล้วพอเบาใจได้ว่าคงจะหนีรอดไปได้แต่เมื่อแยกย้ายกันค้นหาก็มีเสียงร้องเรียกกันโวกเวกดังขึ้นไปทั่วบริเวณไม่รู้ว่าทิศไหนทางไหนบ้างแต่ขุนนรินทร์ก็วิ่งไปที่เสียงที่บอกว่าลูกเมียของตนอยู่บริเวณนั้น เมื่อไปเห็นสภาพก็ถึงกับแทบช็อกนั่งทรุดลงกับพื้นเพราะเห็นสภาพที่เมียนอนกอดลูกชายวัย10 กว่าปีไว้แน่นแต่ทั้งสองตามร่างกายเนื้อหนังเวอะหวะไปด้วยรอยคมเขี้ยวที่คงจะไม่พ้นเป็นฝีมือของเสือเป็นแน่ส่วนร่างของผู้ที่ติดตามอีกหลายร่างก็กระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทางคงจะหนีเอาตัวรอดแต่ก็ไม่พ้น มีบางคนหายตัวไปคงจะถูกลากเอาไปกินด้วย ที่แปลกใจก็คือเหมือนมันจะไม่อยากให้มีใครหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวทั้งที่มันก็มีเหยื่อเพียงพอที่ฆ่าตายเพื่อจะลากเอาไปกินแล้วโดยที่อาจจะปล่อยให้คนที่วิ่งหนีไปได้หนีไปด้วยซ้ำแต่มันก็ยังตามไปฆ่าตายจนหมดไม่มีเหลือทั้งที่บางรายหนีออกไปไกลมากแล้วด้วย ด้วยความเครียดแค้นและเสียใจท่านขุนนรินทร์สั่งข้าทาสบริวารออกตามล่าเสือในช่วงเวลานั้นทันทีโดยที่ไม่สนใจว่าจะมืดค่ำลงแล้ว ด้วยการออกตามหาร่างที่หายไปให้พบเสียก่อนว่ามันลากไปกินที่ไหนไม่เจอตัวเสือนั่นแต่เจอเหยื่อก็ยังดียังไงเสือมันก็ต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกแน่จากจุดที่ตั้งโจมไปเกือบกิโลก็เจอเหยื่อจนได้แต่ว่าไม่พบเสืออย่างที่ตั้งใจไว้แสงจากคบไฟสว่างไปทั่วจนเสือมันอาจจะหนีไปก่อนหน้าที่จะมาถึงหรือไม่ก็อาจจะยังไม่ย้อนกลับมากินเหยื่อจึงได้สั่งให้ทุกคนดับไฟให้หมดแล้วก็ปีนไปอยู่บนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเพื่อรอให้เสือมันย้อนกลับมากินเหยื่ออีกครั้งนั่งรอกันอยู่บนต้นไม้ไปยันเกือบช่วงจะสว่างกว่าจะได้ยินเสียงนกแตกตื่นจิ้งหรีดแมลงเงียบเสียงไปอย่างกระทันหัน มีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แต่จู่ๆก็เงียบหายไปเสียเฉยๆ อีกครู่ต่อมาไม่นานมากนัก ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเคลื่อนไหวเข้ามาอีกครั้ง ขุนนรินทร์ซึ่งอยู่บนต้นไม้กับผู้ติดตามอีกสองคน ถือปืนไฟกันคนละกระบอกเตรียมส่งให้ท่านขุน ที่ส่องปลายกระบอกปืนไปหาต้นตอที่มาของเสียงนั่น แต่เมื่อมีร่างหนึ่งโผล่เข้ามาก็ต้องเปลี่ยนใจ เพราะเมื่อเห็นชัดๆกลับพบว่าร่างที่เห็นนั่นเป็นคน ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน และรีบเข้ามาในป่าตั้งแต่เช้าตรู่เพื่ออะไร จะว่าเข้ามาล่าสัตว์ก็ไม่เห็นว่าจะมีอาวุธติดมือมาด้วยแม้แต่ชิ้นเดียว แถมยังทำท่าทางมองซ้ายมองขวาเหมือนจะหาอะไรบางอย่าง ก่อนท่านขุนนรินทร์จะร้องบอก ให้ทุกคนที่อยู่บนต้นไม้ พากันลงไปด้านล่างเพราะเห็นว่าใกล้จะสว่างเต็มทน จะได้กลับไปจัดการร่างของลูกเมียและคนที่ตายทั้งหมด เพราะเสือคงจะยังไม่กลับมากินเหยื่อในช่วงเวลานั้น เมื่อลงจากต้นไม้ก็ยังร้องสั่งผู้ที่เข้ามาใหม่ที่คิดว่าเป็นชาวบ้านว่า ห้ามเข้ามาแตะต้องร่างของคนตายเด็ดขาด แต่เมื่อลงมาจากต้นไม้กันหมด ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผู้ที่เข้ามาใหม่ที่สายตาแข็งกร้าวจ้องมองทุกคนอยู่ จู่ๆก็แสยะยิ้มแยกเขี้ยวงงพุ่งเข้าขย่ำลำคอคนที่อยู่ใกล้ที่สุด เลือดสดๆแดงฉานพุ่งกระจายเป็นสาย สร้างความตกใจให้กับทุกคน จนพากันแหกปากร้องลั่นกับสิ่งที่เห็น เสียงปืนไฟจากมือท่านขุนก็ดังระเบิดขึ้นทำให้ทุกคนตั้งสติได้ พุ่งเข้าหมายจะซ้ำให้ตาย แต่ก็ต้องผงะหงาย เพราะว่าร่างที่กัดขย่ำเหยื่ออยู่นั่น ได้กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วอย่างรวดเร็ว แถมกระสุนปืนไม่ได้ระคายผิวมันแม้แต่น้อย แต่ขุนนรินทร์ก็ยังคว้าปืนไฟยิงซ้ำเข้าไปอีก ซึ่งก็เหมือนเดิม กระสุนลูกเหล็กไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ กลับยิ่งเพิ่มความโมโหให้กับมันมากยิ่งขึ้น มันพุ่งเข้าใส่ร่างเหยื่อร่างแล้วร่างเล่า เกือบ20 คน ที่หนีตายกระจัดกระจายกันออกไปคนละทิศละทาง อาวุธที่อยู่ในมือไม่จำเป็นต้องใช้เพราะคิดว่าทำอะไรมันไม่ได้แน่ ล้มตายไปเกือบ10 ส่วนที่หนีก็หนี ไม่เว้นแม้แต่ท่านขุนนรินทร์ที่เกิดมาเพิ่งจะเคยพบเจอกับเสือสมิงตัวเป็นๆแบบจะๆก่อนหน้านั้นก็เคยได้ยินมาบ้าง จากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยได้เล่าให้ฟัง และดูท่าทางเหมือนกับว่าเสือสมิงนั่นมันจะโกรธแค้นเคืองท่านขุนนรินทร์ที่ยิงมันมากกว่าใคร จึงได้ไล่ตามไปติดๆเกือบจะถึงตัว แต่จู่ๆก็มีเสียงปืนไฟดังระเบิดขึ้นร่างเสือสมิงที่พุ่งตามท่านขุนนรินทร์มา ถึงกับเสถลาเสียท่าเสียหลักล้มทั้งยืน กระสุนลูกเหล็กฝังเข้าไปที่กลางแสกหน้าของมันจนเลือดทะลัก ก่อนที่จะมีร่างของชายวัยกลางคนพุ่งกระโจนออกมาจากข้างทางคว้ามีดยาวเกือบศอกกระสวกเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงนั่นแบบไม่ยั้งมือ แทบไม่มีเสียงร้องเล็ดลอดออกมาจากปากของมันแม้แต่น้อย ขุนนรินทร์ที่รอดตายจากคมเขี้ยวเสือสมิงนั่นได้อย่างหวุดหวิดถึงกับต้องตกตะลึง ขนาดตนเองยิงระยะเผาขนยังไม่สามารถระคายผิวหนังมันได้ แต่ชายวัยกลางคนนั่นกลับยิงมันเข้า แถมมีดก็ยังฝังเข้าไปที่ร่างของมันอย่างง่ายดายราวกับว่าหยวกกล้วย เมื่อร่างของเสือสมิงนั่นแน่นิ่ง และเห็นว่าตายสนิท ชายวัยกลางคนนั่นก็เตรียมตัวจะเดินหนีจากไป ขุนนรินทร์จึงได้ร้องถามไปว่าเป็นใครมาจากไหน สุดท้ายจึงได้รู้ว่าชายผู้นั้นตามเสือสมิงนั่นมาจากถิ่นเดิมที่อยู่ของมัน ที่หนีการตามล่าจากน้ำมือของแกมาได้ แต่สุดท้ายก็ตามมาฆ่ามันจนได้สำเร็จ และได้รู้ด้วยว่าเสือสมิงนั่นมันกินคนเข้าไปมากมาย จึงสามารถแปลงเป็นเหยื่อเพื่อมาล่อเหยื่อรายต่อไปได้โดยง่าย และชายวัยกลางคนผู้นั้นก็ยังเป็นอาจารย์ที่มีวิชาอาคมที่มีชื่อเสียงที่อยู่ในถิ่นนั้นด้วย จนต่อมาท่านขุนนรินทร์ก็ยังได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยคนหนึ่ง หลังจากที่จัดการศพลูกเมียเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อไปอยู่ร่ำเรียนวิชาจนสำเร็จหมดสิ้น สุดท้ายขุนนรินทร์จึงได้ตัดสินใจกราบลาอุปสมบท และออกธุดงค์หายไปทางเหนือไม่กลับมาอีกเลย จนมีเจ้านายบางท่านไปพบเจอว่าเป็นครูบาอยู่ในวัดทางเขตภาคเหนือนั่นเอง
ไว้พบกันใหม่